สวัสดีจ้า วันนี้พาพี่น้องมา เที่ยวชมเสลภูมิในตลาดของเราเนาะนะคะ แล้วก็มาธนาคารมาธุระนะคะ มาธุรกรรมการเงินเนาะนะคะ พอดีมีธุระอยู่นะคะ ก็นั่นแหละเกี่ยวข้องกับการเงินเนาะนะคะ ใช้จ่ายเรานะคะ มาเบิกเงินมาอะไรของเรานั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือฐานะตลาดเสลภูมินะคะ อันนี้เพิ่นขายบักนัดเด้อพี่น้อง บักนัดกับเอ่อทุเรียนเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนพี่น้องทุเรียน ซองใส่ทุเรียนก่อน อ่า เราจะ ที่เรามาก่อน เรา พาพี่น้องเนาะตลาด <coughs> กับโรงเรียนเนาะ ตลาดกับโรงเรียนมัธยมนะที่แม่น้องข้าวหอมเขาเรียนมาเนาะ เป็นโรงเรียนหลังใหญ่เติบละพี่น้องนะคะ <coughs> โรงเรียนมัธยมนะคะนักเรียนสามสี่พันนะคะ อ่า นี้ก็จะพาพี่น้องวนกลับเนาะนะคะวนกลับ ไป ที่ ว่าการเนาะนะคะ กลับไปที่ว่าการของเรา วนกลับไปที่ว่าการอำเภอของเราเนาะนะคะ เอ๋หอมขี่เลย <laughs> อาจจะวนกลับไปที่ตลาดนี่คือตลาดโต้รุ่งเนาะอยู่ฝั่งนี้ก็คือตลาดโต้รุ่งเนาะนะคะ ตรงนี้ก็คือ พระเจ้าจะขายเนาะเป็นแม่ค้า แม่ค้าพ่อค้าหาเปลเนาะนะคะก็จะขาย สิ่งต่างๆเนาะอาหารการกินเนาะนะคะ ก็จะเป็นเอ่อ กับข้าวกับปลาอยู่ฝั่งขวาตลาดโต้รุ่งเรานะคะ จะเลิกล่าไปแล้วล่ะสองโมงสามโมงก็เริ่มเก็บเริ่มเก็บแล้วตอนแรกก็มาเริ่มใหม่ที่สี่โมงแรงสามโมงแรงก็เริ่มทยอยออกมาเนาะนะคะบ่ายสองบ่ายสามเนาะ ก็เริ่มทยอยออกมาเนาะนะคะ <coughs> อันนี้คือรถรถแตงโมเนาะนะคะนี่เขาเจ้าก็จะขายแตงโม เจ้าก็จะขายแตงโมอาเซนนี่ก็จะไปสนามบินร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องนี่ห้าสิบสองกิโลเนาะ สนามบินร้อยเอ็ดไปฝั่งนี้ห้าสิบสองกิโลเอ๊ะแต่เราไป ทางนู้นแค่ยี่สิบกว่ากิโลเองเนาะ อืม แสดงว่าเข้าไปเส้นทางพุ่นบ่ไกลถ้าเข้าไป สายตรงมันจะยาวเนาะหลายกิโล แต่ถ้าเราไปฝั่งทางลัดก็จะแค่ยี่สิบกว่ากิโลเท่านั้นเนาะนะคะ สนามบินร้อยเอ็ดเรานะคะ อันนี้ก็จะ อยู่ใกล้บ้านเราหน่อยยี่สิบสามสิบโลเนาะอันนี้ก็จะเป็นธนาคารห้างร้านต่างๆไฟแดงเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอพี่น้องนี่ยายหอมชี้ออกมาเนาะนะคะ ก็จะเป็น เลี้ยวไปออกไปเนาะก็จะเป็นที่ดินเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นหลายอย่างเนาะเป็นเกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับ สถานที่ราชการเนาะนะคะ มันก็จะอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยเนาะนะคะเลี้ยวเข้ามาด้านหลังนะคะ ซอยเลี้ยวเข้ามาด้านหลัง พอดีเมื่อเช้ารีบหน่อยไปเก็บเห็ดได้ประมาณเจ็ดแปดดอกนี่แหละไม่ถึงสิบดอกเนาะประมาณแปดดอกนี่แหละแต่ก็พอแกงสำหรับเราคนเดียวเนาะเพราะว่าเราไม่ได้กินเยอะ <laughs> มันจะพอดีนะคะ จะเลี้ยวลงมาซอยตรงนี้นะคะ ก็จะทะลุนะคะทะลุไปนะคะทะลุไปเนาะ ก็จะทะลุไปเส้นทางศาลาลอยนะคะไปด้านหลังเนาะนะคะ ทะลุได้ทุกเส้นเนาะนะคะทะลุได้ทุกทางเนาะ ซ้ายมือเราจะตรงไปข้างหน้าเป็นโพนทอง ขวามือเราจะไปยโสธรประมาณนั้นเนาะนะคะเราไปได้หมดทุกเส้นทางตรงนี้ก็จะเป็นศาลาลอยเนาะนะคะพาพี่น้องไปแวะชมศาลาลอยกันดีไหมเนาะนะคะเราจะตรงไปนะคะ ตรงไปเพื่อไปที่ศาลาลอยเนาะนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้จะปลูกต้นดาวเรืองเต็มไปหมดเนาะ ไม่เห็นปลูกนะนะคะก็คงจะหมดรุ่นราวไปแล้วเนาะเพราะว่ามันแดดร้อนจัดมันคงจะหมดอายุความมันไปแล้วแหละเนาะต้นดาวเรืองนะคะ ทีนี้ก็เราก็จะตรงไปนะคะตรงไปก็จะเป็นสระสระเอ้ยอย่าขยับรถ อย่าขยับรถ เราก็จะไปศาลาลอยนะคะ อ่าอุ้ยต้นริมฟ้าพี่น้องเบิ่ง ริมฟ้าเต็มต้นเลยต้นน้อยๆเนี่ยนี่ โอ้ ว้าวว้าวเนาะนะคะ เนี่ยสระสารลอยนะคะ เคลื่อนที่เนาะนะคะ อ่าหกนาทีแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวจะ นั่งไลฟ์สดที่สระสารลอยอีกหนึ่งครั้งนะคะวันนี้บรรยากาศดีมากนะคะพาพี่น้องขี่รถชมเลาะเที่ยวเล่นเนาะนะคะ รอบสระตรงโน้นก็จะเป็นร้านทองร้านอะไรเนาะก็จะไปซ้ายก็จะไป อ่าแคทวันเซเว่นโลตัสอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ซ้ายมือขวามือก็จะเป็นร้านทองนะคะร้านทองแล้วก็ตลาดสดเนาะนะคะ ตรงไปก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายก็จะไปยโสธรนะคะ แต่ตอนนี้เราก็จะมานั่งไลฟ์สดกันที่ริมสระเนาะนะคะเดี๋ยวเราจะ ลง ลงจากวิดีโอเมื่อไหร่เราก็จะไปที่ไลฟ์สดนะคะจะได้กี่นาทีก็เอาเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์สดที่สารลอยมานานแล้วนะคะเดี๋ยวจะรอดูว่า พี่ยูจะช่วยเราไหมเนาะนะคะเพราะว่าตรงนี้เราจะมานั่ง ไลฟ์สดแล้วนะคะเราก็จะจอดรถอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าไม่รู้ว่าตรงนี้โอเคไหมเหมาะไหมเนาะก็จะมีกลุ่มคนนั่งอยู่ตรงนั้นเนาะกลัวเขาจะสูบบุหรี่เนาะไม่ไปใกล้เขาหรอกเนาะนะคะ เอาเอาขี่ไปอีกนิดนึงดีกว่าเนาะนะคะก็จะมีผู้ชายคนนึงเหมือนจะตกเบ็ดอยู่เนาะนะคะ เหมือนเขาจะตกเบ็ดอยู่เดี๋ยวยายหอมจะพาพี่น้องไปดูไลฟ์สดเนาะนะคะ อาจจะได้ลงเนาะเหมือนเขาจะทำตกเบ็ดกันนะคะ เขาตกเบ็ดตกปลากันเนาะนะมองมองดูแล้วน่าจะใช่เห็นเขาถือคันเบ็ดเนาะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้แหละตรงนี้ร่มดีเนาะนะคะร่มร่มเงาเย็นดีสบายเนาะ อ่าเดี๋ยวยายหอมจะจอดรถตรงนี้นะคะแล้วก็ ทำเป็น ไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับชมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นที่ก่อสร้างนะคะส่วนมากก็จะเป็นคนงานก่อสร้างแหละเขาจะมาตกเบ็ดกันนะคะ หลังจากเลิกงานพักผ่อนหย่อนใจเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ